สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤศจิกายน 2567 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินในช่วงที่ 1 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ โดยเสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์พร้อมทีมงานเพชรยินดี ก็ประกบคู่มวยไว้ ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 ศิลปไทยสุจีบะหมี่เกี๊ยวเจอกับฉัตรเงินเล็กปานนิวัฒน์มวยไทยที่พิกัด 110 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 รุ่งพานุแสงบารมี เจอกับยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลม 120 ปอนด์ คู่ที่ 3 เป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านสาย A คู่ที่ 1 ระหว่างชายโทนวออุรชา หรือว่าชายโทนเรเด็กมาร์เก็ต เจอกับหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรม 123 ปอนด์ คู่ 4 คู่เอกก็เป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านสาย A คู่ที่ 2 ระหว่างปืนใหญ่พอหลักบุญหรือว่าปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยา เจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย 123 ปอนด์เท่ากันครับ ครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีทั้ง 4 คู่ก็เช่นเคยครับ หมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยบ้านนอกก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ศิลปะไทยสุจีบะหมี่เกี๊ยว เจอกับฉัตรเงินเล็กปานนิวัฒน์มวยไทย 110 ปอนด์ ศิลปะไทยอายุ 19 จากลพบุรี ส่วนสูง 163 น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 40 กว่าครั้ง ซ้อมที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว บางพลีสมุทรปราการ ก็เป็นมวยฝีมือได้ เข่าได้นะครับ เป็นมวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้าย ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับ ครับ ฟอร์ม 5 ไฟต์ล่าสุดนี่ชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับ ก็มีชนะน็อกยก 3 บิ๊กบูม เสี่ยต้อมเกาะล้านที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนนเมาคลีเล็ก เพชร 40,000 ที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดก็เอาชนะคะแนนหยกเพชร สิทธิพัฒนาที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงิน ฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยอายุ 15 จากสุพรรณบุรี ส่วนสูง 162 น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 40 ครั้ง ซ้อมที่ปานิวัฒน์ วงเวียนใหญ่นะครับ ก็เป็นมวยฝีมือ ได้เข่าได้นะครับ อาวุธครบเครื่องครับ เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี แต่ว่าฟอร์มการชกนี่ยังอยู่ในช่วงขาลง 5 ไฟหลังนี่ชนะ 1 แพ้ 4 3 ครั้งหลังนี่ตรงกันข้ามกับคู่ชกเลยครับ ก็มีแพ้คะแนนเพชรภูไทยเกียรตินิเวศที่ มวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนนเอกพิทักษ์กวยบางคอแหลมที่ศึกมวยมันวันศุกร์ ล่าสุดก็แพ้นอกยก 3 เอกพิทักษ์กวยบางคอแหลมที่ <coughs> ขออภัยครับ แพ้นอกยกที่ 3 เอกพิทักษ์กวยบางคอแหลมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงศิลปไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนี่อายุ 19 เป็นรุ่นพี่ 4 ปี รูปร่างส่วนสูงปากหัวตัวเท่าครับ น้ำหนักปล่อยๆก็เท่ากัน วันนี้เป็นทีมเยือนครับสำหรับ ศิลปไทยนะครับ เป็นสายของมวยดีวิถีไทยส่งเข้าประกวดนะครับ ส่วนน้ำเงินฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทย หรือว่าโชคปรีชาสิทธิ์อบตเก่งนะครับ วันนี้เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงอย่างที่บอก เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ สำหรับผมนี่มองว่าแดงศิลปไทยสุจีบะหมี่เกี๊ยวจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่า จะเบียดเอาชนะรุ่นน้องฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงครับศิลปไทยสุจีบะหมี่เกี๊ยวเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยครับ รุ่งพานุแสงบารมี เจอกับยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลม 120 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงรุ่งพานุแสงบารมีอายุ 16 จากสงขลาส่วนสูง 176 น้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ 60 ครั้งซ้อมที่ค่ายเกียรติชัยยุทธสงขลานะครับ ก็เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธ 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนนซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยที่มวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนนซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดก็แพ้น็อกยก 2 ทัดววัฒนสุพงศ์ที่ศึกเพชรยินดีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินยอดทองไทยกวยบางคอแหลมอายุ 17 จากอุบลราชธานีส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ 30 ครั้ง ซ้อมที่กวยบางคอแหลมครับเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าลุยฟอร์มสดครับ2ไฟหลังนี่มีชนะ น็อกยก 1มอเตอร์เวย์สิงห์ทองรำมวยไทย ที่ ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับล่าสุดก็เอาชนะน็อกยกหนึ่งแหวนเพชรอึ่งอุบลที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นแดงรุ่งพานุแสงบารมีอายุ 16 เป็นรุ่นน้อง 1 ปี แต่ว่าได้สูงได้ลอย เวทปล่อยๆก็มากกว่าถึง 3 โลครับ รูปร่างส่วนสูงเข่าแหลมแทงเจ็บครับ กระดูกดีกว่า ส่วนน้ำเงินยอดทองไทยก๋วยบางกะแหลมนะครับเป็นรุ่นพี่แต่ว่ากระดูกเมืองกรุงนี่เป็นรองนะครับ สำหรับตัวผมนี่มองว่าต้นๆยอดทองไทยถ้าไม่โดน เตะขาโดนนับโดนน็อกก่อนนะครับปลายๆจะใส่รูปร่างที่ สูงยาวกว่าปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะยอดทองไทยได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงรุ่งพานุแสงบารมีเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ครับต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ คู่ที่ 3 นี่เป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านสายเอคู่ที่ 1 ระหว่างชายโทน เรเด็กมาร์เก็ตเจอกับ 1 พิชิตชอเที่ยงธรรม ที่พิกัด 123 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงชายโทนอายุ 18 จากอุบลราชธานีส่วนสูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 70 ครั้ง ซ้อมที่วอุรชา เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตีศอกคม บูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรง 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนปืนใหญ่พอหลักบุญที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แพ้น็อกยก 2 ปืนใหญ่พอหลักบุญที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดแพ้คะแนนสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกเพชรยินดีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงิน1พิชิตชอเที่ยงธรรมอายุ 25 จากบุรีรัมย์ส่วนสูง 168 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ100กว่าครั้ง ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ ก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับ อาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางโรโต้รอบวกเหลี่ยมจัดจ้าน ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเก๋าเกมศอกคม 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนสถานฟ้าเจเชียงใหม่ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนน 1 เอราวัณที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดเอาชนะคะแนน ศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่ศึกเพชรยินดีครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นแดงชายโทน เรเด็กมาร์เก็ตอายุ 18 เป็นรุ่นน้อง 7 ปี ได้ลอยนิดๆแต่ว่าเวทปล่อยๆน้อยกว่า 2 โลนะครับ ส่วนน้ำเงิน1พิชิตชอเที่ยงธรรมเป็นรุ่นพี่กระดูกดีกว่า ดักสาดแข้งโรโต้รอบวก ทั้งคู่นี้เป็นมวยซ้ายด้วยกัน แน่นอนครับ ชายโทนหนุ่มแน่นกว่า น่าจะเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นๆเพื่อให้รุ่นพี่นี้แผ่วปลายให้ได้ สำหรับตัวผมมองว่า ชายโทนจะอาศัย อาวุธที่หนักแรงกว่าเบียดเอาชนะรุ่นพี่หนึ่งพิชิตทอเที่ยงธรรมได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงชายโทนวออุรชาหรือว่าชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้ครับ ก็เป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านสาย A คู่ที่ 2 ระหว่าง ปืนใหญ่พอหลักบุญหรือว่าปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยา เจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย 123 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงปืนใหญ่พอหลักบุญอายุ 22 จากหนองบัวลำพู ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 60 ครั้ง ซ้อมที่พอหลักบุญขอนแก่นนะครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดี ฉลาดรวดเร็วเก๋าเกม 5 ไฟต์หลังชนะ 4 แพ้ 1 ครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเสาโทออัจฉริยะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ แพ้คะแนนชายโทนวอุรชาที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 2 ชายโทนวอุรชาที่ศึกเพชรยินดีครับ ส่วนน้ำเงินสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยอายุ 20 จากบุรีรัมย์ส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ 70 ครั้ง ซ้อมที่ไทเกอร์มวยไทยภูเก็ตครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ตั้งรับจับทางได้เดินเป็น เตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีปอดใหญ่ปลายแรง 5 ไฟต์หลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนน 1 เอราวัณที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนนมหาสมุทร SP กันศาสตร์แปะมินบุรีที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดเอาชนะคะแนนชายโทนวอุรชาที่ศึกเพชรยินดีครับ ครับรูปเกมสำหรับคู่นี้ แดงปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยาอายุ 22 เป็นรุ่นพี่ 2 ปี ได้สูงได้ลอยนิดๆ แต่ว่าเวทปล่อยๆ น้อยกว่า 1 โลครับ เป็นมวยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกม ส่วนน้ำเงิน สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเป็นรุ่นน้องกระดูกมวยก็ใกล้เคียงกันครับ เป็นมวยขวาเดินเปิดเกมปล้ำรัดฟัดตี ทั้งคู่นี่ล่าสุดนี่ชนะชายโทนวอุรชามาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมนี่ชอบมวยซ้ายครับ ผมมองว่าแดงปืนใหญ่พอหลักบุญ จะอาศัยลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ จะเบียดเอาชนะสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีทั้ง 4 คู่ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีนี้ คู่ที่ 1 ให้แดงครับ ศิลปไทยสุจีบะหมี่เกี๊ยวเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่ 2 ก็ให้แดงครับ รุ่งพานุแสงบารมี เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว สูงยาวเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่ 3 ก็ยังให้แดงครับ ชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 4 ก็ให้แดงครับ สรุปแดงทั้ง 4 คู่ครับ คู่ 4 ให้แดงปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไปครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ